สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับตั๋นอรรถพล ลำเพลิน Official ครับ อาทิตย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้า คือมาออกมาแตะก่อนหมู่ครับ
ฮะ
คือออกมาแตะก่อนหมู่ คือมาออกรุ่นหมู่ครับ จั่งใดครับนี่
กินข้าว
เอามึงนอนไปเดี๋ยวนี้ นอนไป
ยัง
ผู้ประสบเหตุต้นนี่แหม่
ผู้ประสบภัย
ได้จักคลิปแล้วก็ว่า
ถ้าการมาหอดนี่
มันคลิปสี่ คลิปสี่
อันนี้ก็คือ มันเป็นหม่องหยัง
เอาฮักมา
ปีนี้หม่องอันนี้ของซีแพ็ค
แม่นอยู่ติ
เอาติดต่อเขารถเขาจอดทั้งคุณ
นี่
เออ
อันนี้คือจะชุกออกมาดีจัง
เขาเอาเหยียบดิ
มันเละ บ่แม่น คือเพิ่น เจเพิ่นบอกแล้วว่า เดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นเอาปูนมา เพิ่นปิดร้านปูนแล้วเพิ่นสิเปิดให้อยู่
อ๋อ
อันนี้คือเพิ่นแล่นรถปูน
เฮ็ดงานอยู่ เฮ็ดงานอยู่ อันตราย อันตราย สถานที่
เนี่ย
กว้างดีครับ
แต่เฮามีหม่อง
ประมาณหมื่น
เฮามีหม่องสิไปอยู่
ไอ้เจ้าเห็นได้หม่องนอนไป ตรงข้ามนี่แม่นนี่ ข้อยสิไปนอนตรงข้ามนี่ เห็นบ่
ตรงข้ามปั๊ม พักศพ สาขาพัก
จัดซ่อมแล้วนะครับ
บุย
โอ้ ได้การแล้ว
จักมื้อก็เพิ่นว่า
มันว่าอย่างถ้าน่ะ อย่างนานน่ะ 15 วันมันว่า
มันบ่ฮอดปานนั้น
มันอาจสิ 10
จักหน่อยนี่นะสิโทรเอิ้น จักมื้ออื่นมื้อฮื้อ
เคลียร์รถต้องน้อยแมงบ่สิไปเร็วแท้
คุณกานต์ชัยครับ กรุณามารับรถคุณไปด้วย
เขาบ่ได้เอิ้นข้อย เขาเอิ้นซุมเกียรติพุ้น
เอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ซุมเบื้องหลังพุ้นน่ะ
เขาว่าซุปเปอร์เกียรติก็กำนันนก
กำนันนกนะ
ส่งซ่อมอู่ไสครับพ่อ
ห้องแล้วซักอะ พี่ไปห้องยังคักแน่เถอะ
พ่อ อู่อยู่ไส
บ่ได้ห้อง
อู่อยู่ไส
แล้วก็
ที่ว่าส่งซ่อมอู่ไส
อ๋อ กระศูนย์มิตซูพุ้นแหล้วเนาะ
ศูนย์ไสล่ะ
ไอ้อันโคราช ศูนย์มิตซูปัตตภีทอง
ครับ
ไปซ่อมศูนย์ ผมไปซ่อม
เอ้ย
เอาเส้นมาให้แล้วเนี่ย
นี่คือหัว
ฮะ
หัวก็ไปแล้ว
ยังไม่ได้หัว <laughs> ผมหัวเฉย นี่ครับ ผู้ขวัญเสีย ผู้ขวัญเสีย ขวัญเสียกว่าหมู่นี่
คือว่าเจ้าขี่รถบัส คือว่าเจ้าขี่รถบัส
ไม่ใช่ว่าพอขี่รถบัส
ไอเบียร์
โอ้
มื้ออื่นพุ้นล่ะสิได้ขี่รถบัสมื้อแรก
มานำกันเลยติเบิดสามคนเลยติ เอ้า
บ่ มาขี่มาคันนี้
แม่
โอ้
ยังว่าอยู่
มันสบายเลย มันมีหมอน
มาค่ำ
เบิดเท่านั้น
อยู่หม่องใด คือเงาะมันขึ้นหม่องใดพี่
นั่งหน้าเนาะ
โอ้ย
อันสาม อันสาม เอากับไปย้าย ย้ายไปแบ่งกันนั่นล่ะ กินเท่าใดเลย
แต่ว่ามัน
แม่นบ่
แม่น ก็มาตัวเนาะ
ก็ตอนแรกว่าแต่เพิ่นขึ้นรถบัส
รถบัสเอาของไปซื้อ
มานำผมก็ได้
ของใส่รถบัสไปซื้อ
คุณน่ะหลังคาผมกว้างกว่าดอก
ว่าเป็นนักเรียน
โอ้โหแล้วนี่บอกว่าไปปีนนอนใต้นี่ก็ได้หรอพี่
อันนั้นน่ะนอนนุ่งเตะ
เออ
เลาะซอกอยู่
แม่นพอดีเลย
คือขี้เกียจนี่เนาะ
ก็ไป
ไปบันเกาะบัดนี้
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณน้ำจากแม่ ขอบพระคุณแม่ติ๋วนะครับ แม่ฮัก กทม. นะครับ ที่สนับสนุนค่าน้ำน้องนะครับ สนับสนุนลูกชายมื้อนี้นะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ติ๋วมากๆ ครับ
เอาแล้วล่ะสิน้อง
ยัง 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 ขอบคุณแม่ติ๋วอยู่ ขอบคุณแม่ติ๋ว
วนไปวนมาอยู่ วนหน้าวนหลัง
เจ้าให้พ่อดิ
เออ เขาหาย เขาเบิ่งบ่ทัน
ต้อง
ช้า เวียน
นะครับ คุณกำนันนกครับ เป็นอุบัติเหตุครั้งนี้ก็ถือว่าปลอดภัยดี
ปลอดภัยดี
เนี่ยมันต้องสร้างทีได้เลยคันสิสร้าง พ่อ
เป็นจังไดคือมีสติ
โอ้ สร้างสิเลยบ่
มันบ่ได้ขี่เร็วเลย
มันบ่ได้ขี่เร็วเด้ มัน
หกล้อมันตบเข้ามาซื่อ
ๆ ตบใส่เลยเนี่ย
หกล้อมันสองคันแม่นบ่ คันหลังมันแซง
นี่
มันบ่เห็นคันนี่แหม
ก็เห็นรถเจ้า
เออ คิดว่ามันก็ลบออกขาด
ยังจะบ่เบียดมันลงข้างทาง
โอ้
เฮ้ยเนาะ
เฮ้ย เป็นบักตันเด้เนาะ ตันเนาะ
ฮะ
ตันเบียดตบลงข้างทางหมดแล้วตันเนาะ
บ่ผู้ใดก็ผู้หนึ่ง นี่ห้ามเข้า
เออ คันเฮ็ดไปปานนี้ มันมีให้เขาแล้ว
อ่ะ ย้ายครัวด้วยนะครับ ย้ายครัวด้วย
ฮ้านเพิ่นสิหันหน้าไปทางไหนครับพ่อ ทางพี้ นี่คือหลังฮ้านแม่นบ่นี่
เบิ่งจากเขาเจ้าวางถังแล้วนี่เป็น
หลังฮ้านนี่ หลังฮ้าน ห้องน้ำนี่ปูนนำ นี่นำแม่นบ่
อ้าว พี่น้องเฮา บริเวณสถานที่หม่องทำการแสดงของเฮามื้อนี้ก็ถือว่ากว้างขวาง ปลูกมันได้เป็น ได้หลายตันอยู่แล้วไป เฮ็ดนาได้ข้าวหลายเติบ ได้บ่เป็นราคา
<laughs> ครับ เนาะ ผมก็พยายามมานี่แหละนะครับ แต่ว่าลางเทื่อกล้องมันบ่มี OIS นะครับ เก็บเงินซื้อใหม่อยู่ครับพี่น้องครับ แต่ก็ขอเวลาแหน่เด้อครับ นี่ครับ อันนี้คือสายยังไงครับนี่ สายมันบ่มี OIS มันก็เลย ขออภัยอีพ่ออีแม่ พ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับ ที่อาจสิเฮ็ดให้ลายตาในบางเทื่อนะครับ พี่น้องครับ ขอประทานอภัยนะครับ นี่แหละครับ คืนนี้ครับ ข้าง ปตท. ข้าง ปตท. ปรางค์กู่ แล้วก็ข้างศูนย์คูโบต้าปรางค์กู่นะครับ ปรางค์กู่นะครับ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้ได้เป็นอีกมื้อหนึ่ง มื้อสันวันดีได้กลับเยือนถิ่นศรีสะเกษครับ เดี๋ยวต่อจากนี้เฮาสิไปหาหม่องนอนนะครับ
นอนกันต้องข่อยวะ เข้ามาพร้อมกัน นี่แม่ นี่แม่ ตรงข้ามนี่แม่
อ้าว
หาย จะว่าขาลีบหมด
นี่ แม่นดอก รถถ่าครับ เอาคลิป
งาน
ถ่าเฮ็ดงานแล้ว อีพ่อ แม่นครับ
พ่อกานต์ชัย
เดี๋ยวอีกจักหน่อย <laughs> อันนี้น้ำเฮียได้
มา มา มาพี่
ครับ ขอบคุณน้ำจากแม่ติ๋วด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ
ขอบคุณอีแม่ติ๋วเด้อครับ แม่ฮัก กทม. น้องตั๋น
ครับ
ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เด้อแม่เด้อ
สาธุครับแม่ครับ อยู่ดีมีแฮงครับ ขอบคุณที่คอยซัพพอร์ตลูกชายนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ได้กินตัว ได้กินน้ำกินในตัว ฮ้อนๆ จังซี่ได้น้ำ
ผมพยายามแพนกล้องซ้าแล้วนะครับ แต่บางเทื่อก็มันกัดบางเทื่อ
บ่แม่นจังซั่น มันได้ชิน ตอนแรกอ้ายก็คือกัน
ครับ
เขาเจ้ามาคอมเมนต์เต็มเลยทุกคลิป อ้ายคือกัน
ครับ
มันสิค่อยปรับเจ้าของไปเรื่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆ ค่อยนิ่งขึ้น นิ่งขึ้น นิ่งขึ้น จนว่าคือเก่าเท่า
นี่กล้องน้องมันบ่มีเลยเด้
มันบ่มีอันกันสั่นบ่
มันบ่มี OIS เลยครับ มันบ่มีครับ
มันบ่มีกันสั่นก็บ่เป็นหยังดอก
โอกาสเนี่ยคือบ่ไปคนเดียว ไปจั่งใดยังบ่แล้วอยู่
ยังบ่แล้วเนาะ
อีก 30 วิ
มา มา อ้ายถือให้
อ้ายสิเฮ็ดเลย เอา อ้ายถือ
เอา พี่น้องเฮากะถอนตัว ไปตัวบัดนี้เฮา ถอยตัวบัดนี้ อันนี้เสียงถอยรถเด้อพี่น้องเด้อ อย่าตกใจเด้อ
มีหยังบ่
นี่ไกลแล้ว
โปะปะ
เอาบัดนี้เฮา พุ้นละ ยับย้ายใส่สวยออกไปหาหม่องอยู่หม่องเซาตัวบัดนี้ หาหม่องหลับหม่องนอนตัว
คลิปนี้ก็
จังได๋ก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อครับเด้อ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ทางช่องยูทูบ
ครับ
เอาบ่าวตั๋นลาคลิป พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋นอรรถพล ลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย